เอาละครับคุณผู้ชมตื่นเต้นเลยฮะตอนนี้ โอ้โหรีบรีบต้องมาช็อตเลย คืองี้ แมนยูมีข่าวกับราล์ฟรังนิกใกล้แล้วนะฮะเขาบอกว่าใกล้ที่จะเซ็นแล้วนะครับ set to join คือสุดท้ายจริงๆ น่าจะภายในวันนี้หรือวันพรุ่งนี้นะครับ ที่จะประกาศออกมา แล้วบรรยากาศในสโมสรตอนนี้ในสนามซ้อมดูคึกคักอะไรอย่างดี ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วมันจะเป็นจริงไหมนะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือมัน โอ้ ผลที่จะตามมาจากเนี้ยมัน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 ยิ่งใหญ่มากๆ เป็น move ที่ดีมากๆของแมนยูไนเต็ดในรอบ สิบ ปี ผมบอกว่านี่คือ move ที่สำคัญที่สุดในรอบ สิบ ปีของแมนยูไนเต็ดเลยนะครับ ทิ้งท้ายราล์ฟรังนิกเก่งขนาดไหน คุณดูจูเลียน นาเกลสมันนะครับเฮดโค้ชอายุ สามสิบสี่ ปีเท่านั้นนะ ของบาเยิร์นมิวนิกชุดใหญ่ตอนนี้ เคยคุมฮอฟเฟนไฮม์และมาที่อัลแบร์ไลป์ซิกตามรอยรังนิกมาเป็นเด็กก้นกุฏิ เขาให้นาเกลสมันคุมอัลแบร์ไลป์ซิกตอนอายุ สามสิบสอง เล่นแชมเปี้ยนลีกคิดดู แข็ง